ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับถอนเงินครั้งละ หนึ่งร้อย บาททำบนมือถือได้เลยจะเป็น Android หรือว่า iOS เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะทำการถอนเงินให้ดูนะครับจำนวน สามร้อย บาทเลยนะครับใครที่สนใจในการหารายได้ออนไลน์นะครับที่ไม่อยากลงทุนเสียเงินเนี่ยดูได้ในคลิปถ้าหากสนใจเนี่ยค่อยลองไปทำเงินตามในคลิปได้เลยฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะครับการดาวน์โหลดนะครับเราสามารถดาวน์โหลดผ่านมือถือได้เลยนะครับจะเป็น Android หรือว่า iOS ก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้สำหรับมือถือ Android เนี่ยก็เข้าไปที่ Google Play Store สำหรับ iOS ก็เข้าไปที่ App Store ดูในคลิปนะครับผมจะมีทั้งรูปนะครับมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้ สามารถค้นหาตามชื่อแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยถ้าหากว่าเราไม่อยากดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์การเชิญเพื่อนนะครับก็สามารถค้นหาตามชื่อในคลิปได้เลยนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Kokobot นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการทำเงิน Truemoney Wallet ที่เปิดมานานแล้วนะครับการใช้งานเนี่ยก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับใครที่เคยทำอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเข้าไปทำเงินได้ปกตินะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยทำเลยนะครับก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้หรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไปให้นะครับสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะถ้าเรายังสมัครไม่เป็นเนี่ยก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งเลยพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักในตัวแอปกันเนาะว่าการใช้งานเนี่ยทำอย่างไรนะครับเริ่มจากเมนูด้านบนตรงนี้นะครับอันแรกด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับผมที่เป็นตัวเลขเนาะอันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของคะแนนที่เราได้รับจากการใช้งานและเราก็จะนำคะแนนตรงนี้เนี่ยไปแลกเปลี่ยนเป็นเงิน Truemoney Wallet นั่นเองเมนูต่อไปนะครับที่เป็นรูปคนเครื่องหมายบวกนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำเพื่อนในการทำรายได้เพิ่มเติมที่ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ทำเหมือนกันหมดทุกคนทุกคนสามารถทำรายได้จากตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยนะครับการแนะนำเพื่อนนะครับเราจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำเนี่ยก็สามารถทำการแลกรางวัลได้เหมือนกันนะครับรับรางวัลทุกครั้งนะครับที่เพื่อนของคุณนะครับได้รับคะแนนเนาะเราสามารถกดตรงรหัสเชิญได้นะครับที่มันเขียนว่ารหัสอ้างอิงที่เป็นตัวเลขตรงนี้นะครับกดตรงลูกศรตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็แชร์ออกไปยังช่องทางออนไลน์ในมือถือของเพื่อนๆได้นะครับการแชร์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของตัวเพื่อนๆเองว่าจะทำอย่างไรนะครับให้มีคนสนใจในการแชร์ของเรานะรูปแบบการแชร์เนี่ยก็มีหลากหลายวิธีเนาะไม่ว่าจะเป็นการโพสต์เป็นข้อความรูปภาพนะครับหรือการทำเป็นคลิปวิดีโอรีวิวก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับต่อไปนะครับคะแนนที่เราจะได้รับนะครับ ที่เราได้รับจากการเชิญเพื่อนเนาะมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับเราสามารถกดรับได้เลยนะครับสำหรับคะแนนรวมที่เขาให้เรานะครับมันจะอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับว่าเราเชิญไปทั้งหมดกี่คนแล้วก็เป็นคะแนนเท่าไหร่นะครับมันก็จะขึ้นให้เราตรงนี้นะครับส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยเขาก็จะอธิบายนะครับในส่วนของคะแนนที่เราจะได้รับเนาะคุณสามารถรับคะแนนได้สูงสุดถึง หมื่น คะแนนต่อเพื่อนหนึ่งคนคุณจะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนที่เพื่อนที่แนะนำได้รับนะครับก็คือเราแนะนำเพื่อนไปได้รับมา หมื่น นะครับมันจะรวมให้เราตรงนี้เนาะแต่ว่าเราจะยังไม่ได้รับ หมื่น ทันทีนะครับและก็เมื่อเพื่อนของเราที่เราแนะนำไปเนี่ยเขาทำรายได้เข้ามานะครับเขาก็จะแบ่งให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนนั่นเองนะครับสำหรับตัวด้านล่างนะครับคุณสามารถนะครับรับได้ทีละหนึ่งร้อยคะแนนนะครับหนึ่งร้อยคะแนนเนี่ยก็คือจาก หมื่น ที่เราได้รับตั้งแต่แรกเนาะเขาจะจ่ายให้เราทันทีหนึ่งร้อยคะแนนนะครับอันนี้คือรางวัลจากการเชิญเพื่อนนั่นเองเนาะอันนี้ทุกคนเนี่ยก็สามารถทำได้เลยสำหรับรางวัลจากการเชิญเพื่อนนะครับเมนูที่สองนะครับที่เป็นเหมือนกับรูปกระเป๋านะอันนี้ก็จะเป็นบัตรกำนัลนะครับที่เราจะเอาไว้ใช้ในการแลกรางวัลนะครับก็จะมี เอ ไอ เอส นะครับที่เป็นการเติมเงินเนาะ เอ ไอ เอส วัน ทู Call นะครับจะเป็นบัตรเติมเงินอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับแล้วก็จะมี GrabMart แปดสิบแปดบาทแล้วก็เป็นในส่วนของ True Money Wallet นะครับหนึ่งร้อยบาทในการแลกรางวัล True Money Wallet เนี่ยจะต้องใช้คะแนนนะครับห้าสองหกหกแปดนะครับผมตามยอดนี้เลยเราจะต้องมีคะแนนให้ครบตามจำนวนนะครับถ้าครบแล้วเนี่ยเราก็สามารถกดตรงลูกศรนะครับเข้ามาแลกรางวัลได้เลยวิธีการแลกรางวัลนะครับตรงช่องผู้รับตรงนี้นะครับให้เราเนี่ยใส่อีเมลนะครับอีเมลไหนก็ได้นะครับที่เราสามารถเข้าไปดูได้นะในส่วนของอีเมลนะครับเพราะว่าของรางวัลเนี่ยเขาจะจัดส่งผ่านทางอีเมลให้เราดูนั่นเองนะครับพอเราใส่อีเมลเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งแรกเลยก็คือเราจะต้องตรวจสอบอีเมลของเราให้มันถูกต้องนะครับไม่มีตัวไหนที่มันผิดนะครับถ้าหากมันผิดเนี่ยมันจะส่งข้อความไปที่อีเมลอื่นนั่นเองนะครับที่มันไม่ใช่ของเราเนาะก็กดซื้อด้านล่างได้เลยนะครับกดบันทึกไว้ก็ได้นะแล้วก็กดซื้อนะครับโอเคนะครับทำการซื้อไปหนึ่งครั้งนะครับถ้าเราต้องการแลกเพิ่มเนี่ยเราก็กดมาที่เดิมแล้วก็ใส่อีเมลเหมือนเดิมได้เลยอันนี้ผมคัดลอกไว้เนาะก็กดวางได้เลยนะครับกดซื้อแล้วก็กดบันทึกนะครับแค่นี้เลยนะนะครับยังเหลืออยู่ที่หนึ่งรอบนะแล้วก็กดแลกให้ครบเลยสามรอบนะครับเราต้องการแลกสามครั้งเลยก็แลกได้นะเพราะว่าเขาไม่ได้จำกัดการแลกต่อวันนะครับพอเราทำการแลกเสร็จเรียบร้อยนะครับก็มากดที่การตั้งค่านะครับแล้วก็กดไปที่ประวัติการซื้อเมนูที่สองตรงนี้เลยตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับในส่วนของรางวัลที่เราได้ทำการแลกไปนะครับตรงนี้ผมแลกไปอยู่ที่สามร้อยนะครับตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นแบบนี้เลยนะครับดูบัตรกำนัลเนาะที่มันขึ้นแบบนี้นะครับอันนี้เป็นการอัปเดตใหม่นะครับอ่าถ้าเราจะกดดูเนี่ยเราก็กดดูนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาแบบนี้นะครับเป็นบัตรกำนัลหนึ่งร้อยบาทสำหรับ True Money Wallet ที่เราได้ทำการแลกไปนะครับอันนี้ได้ทำการเติมเข้า Wallet ไปเรียบร้อยแล้วเนาะนี่ครับมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับถ้ามันยังไม่ได้เติมเนี่ยมันก็จะขึ้นคำว่าเติมเงินให้เรานะอันนี้เขาได้อัปเดตใหม่แล้วนะครับเป็นการกดดูแล้วก็กดเติมเงินได้เลยนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้เมื่อมีการตรวจสอบยอดเงินตรงนี้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับอ่าโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของวิธีการแลกเงินรางวัล True Money Wallet นะครับทั้งสามเมนูด้านบนก็ครบทุกเมนูนะครับน่าจะเข้าใจในส่วนของแต่ละเมนูแล้วนะครับว่าคืออะไรทำยังไงนะครับต่อไป วิธีการหาคะแนนนะครับทำอย่างไรตรงหน้าจอหลักตรงนี้นะครับคะแนนตรงนี้นะครับที่มันเป็นขึ้นเป็นตัวเลขตรงนี้เนี่ยห้าสิบ หนึ่งพัน สี่หมื่นเนี่ยก็จะเป็นช่องทางในการทำรายได้ของเรานั่นเองนะครับ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบ นะครับในส่วนของการทำแบบสำรวจเนาะเราสามารถกดตรงลูกศรตรงนี้ได้นะครับเพื่อที่จะเข้าไปทำในส่วนของตัวแบบสำรวจหรือว่าการตอบแบบสอบถามนั่นเองนะครับ หนึ่งพัน นะครับก็จะเป็นในส่วนของแบบสำรวจเหมือนกันกดตรงลูกศรในการทำได้เลยนะครับสำหรับคะแนนที่เป็นรายการ หนึ่งพัน นะครับสำหรับรายการ ห้าสิบ คะแนนนะครับก็จะเป็นการตอบโครงการนะครับซึ่งการตอบโครงการเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาให้เราอยู่ที่ ยี่สิบห้า คะแนนตอนนี้เนี่ยอัปเกรดใหม่นะครับเป็น ห้าสิบ คะแนนแล้วนะสำหรับวิธีการทำเนี่ยก็กดตรงลูกศรได้เลยนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะขึ้นนะครับการอธิบายนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันคืออะไรนะครับการมาอธิบายลงไปเลยในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับในการตอบนะครับก็จะให้เรากรอกข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษเนาะในการอธิบายว่าตัวนี้เนี่ยมันคืออะไรเราดูจากรูปแล้วนะครับแล้วก็ไปที่ Google นะครับเขียนคำว่าแปลภาษาเนาะแล้วเราก็ใช้ภาษาไทยเนี่ยแปลเป็นภาษาอังกฤษให้เราเขียนว่าเครื่องบินตามรูปได้เลยนะครับเราเจอรูปอะไรเราก็เขียนลงไปแล้วเราก็กดส่งนะครับเอามาวางลงในตรงนี้แล้วเราก็จะได้รับคะแนนจำนวนห้าสิบคะแนนนั่นเองนะครับการทำในส่วนของแอปนี้นะครับทำไม่ยากนะการถอนเงินก็ตามที่ผมสอนไปถ้าได้รับการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำคลิปเติมเงินให้ดูว่าการเติมทำอย่างไรนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ